้าแต่นักวุญนา,นาลูกขอมีงวอนเพื่อให้ลูกมีความเชื่อศรัทธามั่นคงต่อพระเจ้าพ่อแม่มาริยาท่านคุณยอหียโปรดให้พ่อแม่ญาติพี่น้องทุกคนในครอบครัวของลูกมีความรักเป็นนั้นหนึ่งแต่เดียวกันมีความรักที่เสียสละพร้อมที่จะอดทนและให้อภัยแก่กันและกันเพื่อบรรดาพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้ลงงลับจะได้พักผ่อนตลอดนิรันดร์กับพระเจ้าและเพื่อลูกจะได้สามารถมอบชีวิตนี้ทั้งกายจิตใจตลอดจนจิตการงานทั้งหลาย ให้มีความเปเริเลก้าวหน้าลูกวิงวอนรั้งนี้อาศัยพระบารมีพระเยซูชิดจ้าของลูกทั้งหลายอาเมน